เฮ้ยคุณโฟกมีผีตามคุณโฟกด้วยอ่ะ เฮ้ย
ว้าวมันน่ากลัวมากเลย
ตามกูด้วย
<laughs>
<laughs> เฮีย เฮ้ยแม่งตามทุกคนเลยผีเฮ้ยวันนี้เราจะไปไหนกันดีคุณโฟก
ไปล่าท้าผีกันครับ
อ๋อเกมนี้เป็นเกมล่าท้าผีแล้วเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ล่าท้าผีใน
โอ้ my god
ประเทศญี่ปุ่น
ได้ญี่ปุ่นเลยเหรอ
<laughs> ล่าท้าผีในประเทศญี่ปุ่นไม่แน่ใจว่าเป็นญี่ปุ่นหรือว่าเป็นจีนนะครับ
เมื่อไหร่มันจะให้เราโหวตนะครับ
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเหลืออีกกี่วินะครับคุณโฟกจะพาผมไปไหนครับวันนี้เฮ้ยเสียงเพลงน่ากลัวมากเลยอ่ะคุณโฟกคุณโล้นครับ
อะไรนะครับผมได้ยินอะไรโลนๆนะครับ
คุณโล้นครับผมขอเรียกคุณโล้นได้ไหมครับคุณโฟก
ได้ครับ
<laughs> คุณหัวโล้นมากเลยอ่ะคุณโฟก ดูดิ คุณโล้นที่สุดในเกมเลยอ่ะ <laughs> เอาแล้วคุณเป็นอะไรครับคุณร้อนใช่ไหมครับ คุณร้อนใช่ไหม ขอไปยืนด้วยนะครับ
ใกล้แล้วครับคุณบอลครับใกล้แล้วครับคุณบอล
9 วินะทุกคนเราจะได้เลือกกันแล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะไปเล่นกันที่ไหนนะครับ
ลงมาดิมาหาผมดิครับ
เฮ้ยเราเลือกตรงไหนนะเราเลือกตรงไหนนะ
แล้วเอ้าทำไมมันไม่ให้ผมเราเลือกอ่ะ
มันไม่ให้เราเลือกไอ้เหี้ยมันเป็นช่วงพักนะครับ
ไอ้ยาต่อยมันครับ
ไอ้ยา มึงทำไมต้องมีไอ้ยาด้วยโหแล้วคนใหม่มามากจัด
อะไร
ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ให้เราเลือกวะ
คุณอย่าปัญญาอ่อนครับ ไอ้ยาคุณบอล
ครับผม
บอล
ครับผม
ผมเป็นพานโรงครับ
Okay.
เฮียเป็นพานโรง
ไอ้ยาเราได้เงินเดือนเท่าไหร่ดีครับ
เฮ้ย จากที่ผมเนี่ยทำงานมาที่นี่10 กว่าปีเนี่ย เงินเดือนของผมเนี่ยขึ้นเดือนละบาทตอนนี้ก็น่าจะประมาณ500แล้วครับคุณโฟก
ว้าวว้าวเงินเดือนเยอะจริงๆไปทำกันไหมครับ
แล้วคุณโฟกได้มาเท่าไหร่แล้วครับแต่ละเดือน
เดือนละประมาณที่รับได้เหรอครับ
ใช่ครับ
ประมาณเดือนละ 65,000 ครับ
โอ้ไอเวน เยอะมากเลยครับคุณโฟก ผมนี่ต้องคารวะเลยอ่ะอุ๊ยผ่านลงเราเลือกอะไร
โรงเรียนมัธยมโรงเรียน
โรงเรียนมัธยม V2 จัดไปครับผมเราเลือกไปที่โรงเรียนมัธยมอ้าวตอนนี้เนี่ยเขาให้เราไปค้นหาโน้ตมรณะรอบแผนที่นะครับผม แล้วคุณโฟกอยู่ไหน อ้าวจบแล้วเหรอคุณโฟกคุณอยู่ไหนคุณโฟก
อยู่ด้านหลังคุณป่ะเนี่ยคุณบอล
ไม่ใช่คุณโฟก
ผมอยู่ตรงนั้นเนี่ยโรงอาหารนะครับ
แท็บล็อกไม่ได้ด้วยทุกคน เราเข้ามาที่ห้องกักกันตอนนี้พี่อยู่ห้องกักกันแล้วครับ
พี่ออกมาตรงสนามได้ไหมครับผมอยู่ตรงสนามครับ
สนามนี่ไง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 อ้าวไม่ใช่นี่ว่าอ๋อคุณโฟก นี่เห็นไหมเห็นไหม คุณโฟก
อยู่ตรงไอ้ยา
เราจะลงไปหาคุณโฟกกัน
อยู่ไหนนะครับตอนนี้บันไดอยู่ตรงกลางแล้วพี่ไปทางไหนครับเนี่ย
บันไดอยู่ไหนวะอ๋ออยู่บันไดอยู่นู่นนะ
ไอ้เบือกเอ้ย
อุ้ยแล้วข้างนอกมีรถชนกัน
ฮะ
ใช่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 ข้างนอกเหมือนจะมีรถคนชนกันนะครับคุณโฟก
อะไรคือรถคนชนกัน
<laughs> รถคนชนกันไงเวน เออ นะเราจะไปไหนกันดี
เฮ้ยเรา
เพื่อน เขาให้เราหาแผนที่
ไปนี่ ไอบอลครับตามมาครับคุณบอล
ได้ครับผมไอ้โฟกนะครับ
มาได้ครับไอร่น
คุณจะไปไหนครับคุณจะพาผมไปไหนครับ
นั่งเรียนครับ
นั่งเรียน
เดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับคุณเตรียมเรียนเลยครับ
ได้ครับผม
1 บวก 1ได้เท่าไหร่
สาม
เก่งมากเลย
สามครับคุณโฟก
อะไรนะครับ
สามครับสามครับ
เออ
ไปดีกว่าผมว่าเราเนี่ยต้องรีบไปหาแผนที่กันดีกว่าเพื่อที่เราเนี่ยจะไปช่วย น้องคีร่า
ใช่เหรอ
ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยภารกิจของเราเนี่ยต้องตามหาแผนที่
ก็คอปเปอร์
และเหมือนว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยจะเจอแผนที่แล้วหรือเปล่าตรงนี้ ศิลปิน
โบดิสโนอะไรเนี่ย
yes how หาไม่รู้เรื่องเลย
Let's go ห้องครัวเข้ามา
หรือว่าเขาจะไปเก็บไว้ที่ห้องครัว
เฮ้ย คุณบอลครับคุณบอลครับ
นี่ไงตู้อบเตาอบ ที่เก็บของหรือเปล่า
คุณบอลครับ ไอบอลครับ
ครับผม
มีคนสั่งกะเพราหมูกรอบ2 จานครับ
กะเพราหมูกรอบ2 จาน ไอเวน เฮ้ย
ผมว่าแบบนี้มันอยู่
อุ้ยดูข้างนอกดิ ข้างนอกมีรถตำรวจเอาจบแล้วเหรอนี่ไง
อะไรนะครับ เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไงเพื่อนของเราเพื่อนของเราอุบัติเหตุรถยนต์ที่บอกไงไอ้ดีมันรถยนต์ไอ้ลีมันรถชนแฮ่
ไอลี
ถูกแล้ว
อะไรคือไอลีมันรถยนต์
ช่างมันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังนั่งสอบสวนกันอยู่นะครับว่าเราเนี่ยจะเอายังไงดี
อะไรคือไอลี
อ้าวการโหวตนั้นหรอเราจะโหวตกันยังไงดีเราจะช่วยเอลีหรือว่าเราจะปล่อยมันตายคารถเราจะโหวตใครออกกันดีโฟก
ผมว่าไอซิมบ้าผมว่าซิมบ้า
ซิมบ้ากันหรอ อ๋อเกมนี้หรือว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่เกมฆาตกรรมก็เป็นได้นะครับทุกคน เฮ้ยเรายังอยู่ครับ เรายังต้องหาฆาตกรรมฆาตกรต่อไปอยู่ตึ๊ดๆๆอยู่กูไม่รู้เรื่อง
เอาดีๆ
คุณโฟกผมอยู่กลางสนามบอล
เอาดีๆ
เหมือนว่า
เห็นผมไหมเห็นผมไหมเห็นผมไหม
เห็น ตอนนี้พวกเราหาอะไรกันพี่บอกพี่ว่าน่าจะอยู่ห้องนี้นะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันห้องนี้ ไม่แน่อาจเป็นไปได้
ไม่ได้บ้านะ
โฟกเห็นดอกไม้ไหม
ดอกไม้เหรอ
เฮ้ยนี่ไง นี่คือกุญแจ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไปดิ
หรือว่ามันคือไม้ไอติม
U S R S I D B
ไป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 
คุณบอลครับคุณบอลครับ
ครับผม
ไปคุณบอลทำคลิปแมปทะเลทรายเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหอย่าพูดถึงเรื่องนั้นเลยครับตอนนี้ผมทำคลิปนี้อยู่ครับคุณจะมาพูดถึงอย่างนั้นได้ไงครับ เฮ้ยนี่มันห้องน้ำผู้หญิงนี่หว่า ไอสัตว์มีขี้ด้วย
โอ้โห ออกดีกว่า
อ๋อไม่มีนะไปดีกว่าครับเหม็นมากเลยตรงนี้มันเหม็นมากเลยครับคุณโฟก
เชี่ยกูเห็นพี่บอลตดปูดปูดอ่ะ
ตดพูดงั้นเหรอหรือว่าในนี้จะมีฆาตกรรม ไม่มี หรือว่า
พี่บอลรู้ไหมว่าแบบนี้คือแมปอะไร
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
มันให้กูทำอะไรนี่อาจจะเป็นฆาตกรรม
เฮ้ยห้องกักขัง
นวงเหนียว อ๋อเข้ามาก็ไม่มีหาอะไรเลย
เอาไม่ใช่
สรุปมันคือพิพิธภัณฑ์โรงเรียนโรงพยาบาลหรือว่าโรงแรม
โรงเรียน
แต่เท่าที่พี่ดูเนี่ยน่าจะเป็น เฮ้ย นี่ไง ไอ้โฟกเป็น
เป็นบ้าเลย
อ๋อไอ้โฟกเป็นภารโรง เฮ้ย ไม่นะ ลบลบอ๋อมีดอกไม้ จำไว้ เฮ้ย ทาซุย่าทาซุย่าเป็นอะไรกันเนี่ยคือพวกคุณเป็นอะไรกัน งงมากเลยนี่เหรอเฮ้ยเฮ้ย นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ทำไมทุกคนต้องตาย คืออะไร
ไอ้น่าจะต้องเป็นไอ้โล้นบอลแล้วนะครับ
เฮ้ยทำไมมีคนตายมากขึ้นทุกวัน คนนี้ถูกฆาตกรรม
ไอ้ยา ไอ้เจ้านุ่น
ทำไมเหลือเราสองคน และเกมนี้
เออว่ะ
เหลือกันอยู่ทั้งหมด1 2 3 4เอ้า
เอ้า
อะ เออ
อะไรเนี่ย
คืออะไรนะครับ มันคืออะไรกูเล่นเกมอะไร
คลิปนี้
คุณ
จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เฉยเพิ่งคุณโฟกว่าเราเล่นเกมปัญญาอ่อนกันหรือเปล่าครับคุณโฟก
ผมว่าแบบนี้มันดูแปลกๆนะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แบบนี้มันดูแปลกๆนะครับงงมากเลยนะครับโอเคครับทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมนะครับและคุณโฟกเนี่ยมาเล่นเกมแบบแนวที่อะไรอีกนี่ก็ไม่รู้นะครับก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่บอลเนี่ยครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย let's go.